เด็กน้อย ออกมาจากบ้านหน่อยพอดีข้าหลงทางอ่ะข้ากลับบ้านไม่ถูกออกมาจากบ้านมาคุยกันหน่อยสิเด็กน้อย
ไม่ออกแม่สอนว่าไม่ให้ออกไปเจอคนแปลกหน้า
ข้าไม่ใช่คนแปลกหน้าข้าเป็นคนปกตินี่แหละออกมาคุยกันหน่อย
ไม่ออก
ทำไมถึงไม่ออกมาล่ะ ไหนขยับมาตรงนี้มาดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ
ไม่
ไม่ได้ให้ออกมาแค่อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ไม่ไป
จะดูหน้าให้ชัดๆไหนขยับมาหน่อยสิ
ไม่ ไม่ไม่
ขยับมาหน่อยเด็กน้อย นี่ไม่ได้ผลเด็กคนนี้เชื่อฟังพ่อแม่ เจอคนแปลกหน้าไม่ยอมออกมา งั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะมาใหม่นะ โอ้ยป่านี้มันช่างอุดมสมบูรณ์แท้จริงๆฉันเป็นหมีมาเดินเล่นที่ป่านี้ อุ้ยตรงนี้มีโพรงอะไรด้วย อุ้ยมีเด็กด้วย เด็กน้อย ออกมาหาฉันหน่อย
ไม่ออก
ทำไมล่ะ
แม่สอนว่าไม่ให้ออกจากบ้านไปหาคนแปลกหน้า
ฉันไม่ใช่คนฉันเป็นหมี
ไม่ออก
ไหนออกมาดูตรงนี้ออกมาอยู่ตรงนี้
ไม่
ฉันหิวยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่มีอะไรให้กิน
มีข้าวให้ฉันกินไหม
ไม่มี
ฉันไปก็ได้ <laughs> เปิดบ้านให้ฉันหน่อยฉันจะเข้าไปกินเด็ก เด็กคนนี้น่าจะอร่อยน่าดู ทำไมเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกจากบ้าน ถ้าไม่ออกฉันจะจุดไฟเผา บ้านของเธอ เด็กน้อยจะออกมาไหม ฉันจะปีนบ้านเธอให้พังเลยถ้าเธอไม่ออกมา
ปีนไม่ได้หรอกบ้านเราแข็งแรง
ไหนลองดูสิ ตึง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 โอ้บ้านแข็งแรงจริงๆด้วยไม่ถล่มเลยโอ้ย อุ้ย ทำเท่าไหร่เด็กคนนี้ก็ไม่ออกมา ต้องไปใช้แผนอื่น เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันมีขนมด้วย จะกินขนมกับฉันไหม
ไม่กิน
นี่ ฉันมีปิโป้กัมมี่ของโปรดเธอด้วยนะ
ไม่กิน
เอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ให้กินของคนแปลกหน้า
คนที่ไหนฉันเป็นหมี
ไม่เอา
นี่ยูโรเค้กก็มีเอาไหม
ไม่เอา
ไม่หิวเหรอ
ไม่หิว
ปีโป้ก็มี
ไม่เอา
นี่ให้ฟรีเลยเอ้ากินสิ
ไม่เอา
นี่เอากิน
ไม่เอา
นี่กิน
ไม่เอา
วิอะไรเธอก็ไม่กินเลยเหรอกินเป็นหรือเปล่า ได้ข่าวว่าชอบรสนี้ใช่ไหมเอาไปสิเนี่ย MK กัมมี่อ่ะ
ไม่เข้า
ไม่กินเลยนะ ข้าเป็นคนแก่ ถ้าคนฉันเป็นคนชราเดินผ่านมาแถวนี้โอ้ยไม่มีแรงเลยพอจะมีน้ำให้ฉันกินมั้งไหม
ไม่มี
ทำไมล่ะ ทำไมเธอใจร้ายกับคนแก่เหลือเกิน
เพราะว่าแม่สอนว่าไม่ให้เอาของให้คนแปลกหน้า
ฉันไม่ได้คนแปลกหน้าฉันเป็นคนปกติออกมาคุยกันหน่อยเร็ว
ไม่ออก
ได้ข่าวว่าเธอมีสัตว์เลี้ยงนี่งั้นฉันจะไปจับสัตว์เลี้ยงเธอเป็นตัวประกัน <laughs> ถ้าเจ้าไม่ออกมา หมา ของเจ้าก็จะตาย จะออกมาไหม
ไม่ออก
เจ้าไม่สงสารหมาเจ้าหรือ ฮะ มันก็แก่มากแล้ว ออกมาไหมฮะเด็กน้อย ข้าไม่ออกมาข้าจะเอามีด ผ่าหมา ผ่าตรงกลางนี้เลยดูหมาเจ้าสิหมาเจ้าตาเหลือกแล้วเนี่ยฮะจะออกมาไหม
ไม่
เจ้าได้หมาเจ้าไปแล้วข้าไม่ยอมข้ารู้อีกอย่างหนึ่งเจ้ามีของเล่นที่เจ้ารักใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ได้ข่าวว่าเจ้ารักชิ้นนี้มากนะสิของเล่นของเจ้าเนี่ย ดาบพิฆาตอสูร แจ๊แจ๊แจ๊ เห็นไหมนี่คืออะไร ออกมาเล่นกันไหมบีม
ไม่ออก
หมาของเจ้ายังออกมาหาข้าเลย นี่ดาบพิฆาตอสูร ออกมาสิ ออกมา
หรือจะออกไปดีนะ
มาสิมาเล่นของเล่นกันบีม
ไม่ออกดีกว่า
เจ้าไม่ออกมาจริงๆใช่ไหม
ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกแม่ไม่ให้ออกไปหาคนแปลกหน้า
เด็กคนนี้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ข้ายอมแพ้แล้วข้าไปดีกว่า